คือสถานีสวนสนครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายรถ คิฮะ 183 กัน ที่ญี่ปุ่นบริจาคมาครับ น่าจะประมาณ 17 คัน ก็วิ่งมาสวนสนรอบที่ 2 แล้วครับ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเราไปรอดูกันครับผม ก่อนที่เราจะไปดู สวนสนใหม่ เราก็มาดูป้ายเก่ากันก่อนครับ ที่เคยเป็นที่หยุดรถส่งสวนสนประดิพัทธ์ครับ นี่ก็คือบรรยากาศครับ ของสวนสนเก่า ที่เคยเป็นป้ายหยุดรถ นี่ครับ ตอนนี้ก็กลายเป็น ม้านั่งเปล่าๆมีหญ้าขึ้น เรามาดูบรรยากาศกันเก่าๆกัน นี่ครับ บรรยากาศเก่าๆ ก็มีตารางเวลา ด้วยเห็นไหมครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าอันนี้อัปเดตหรือยังนะครับ ผมไม่เคยได้มาทางนี้ ไปครับเดี๋ยวเราไปดู สถานี สวนสนประดิพัทธ์กัน อันนี้คือป้ายหยุดรถ ที่เปลี่ยนเป็นสถานีละ นี่ครับก็ <coughs> เป็นป้าย สวนสนใหม่ สวยงามเลยทีเดียว ก็บรรยากาศครับ ปรับปรุงและสวยงามมากครับ นี่ครับบรรยากาศ ทางเดินของหัวหิน เอ้ย สวนสนใหม่ กำลังเดินไปที่สถานีครับ สวยงามเลยทีเดียว บรรยากาศ สวนสนประดิพัทธ์ ได้เลยครับพี่ไปเลย อ๋อครับผม นี่ครับ เราก็มาที่สถานีแล้วครับ นี่ครับมันก็มีลิฟต์ด้วย นี่ครับลิฟต์สำหรับผู้โดยสาร นี่ครับ นี่ครับป้ายที่บอกสถานีข้างเคียง ครับถ้าทางซ้าย ทางขวาของกล้องก็จะไปหนองแก่ ทางลงใต้ก็จะไปเขาเต่า ครับเดี๋ยววันนี้เราก็ จะมาดูรถคีฮะกัน ที่สถานีสวนสนครับผมก็ไม่ได้ถ่ายมานานแล้วตั้งแต่ที่บางซื่อ เดี๋ยววันนี้ เราก็จะมาเจอกันครับที่สถานีสวนสน ครับนี่เราก็ให้ชมบรรยากาศก่อนที่ <coughs> ขบวน 913 มาครับ <coughs> แหมวันนี้เสียง ไม่ค่อยไพเราะเลย แล้วก็ พอผมถ่ายนี้เสร็จตอนเย็นผมก็ต้องทำขบวน 985 ครับจากหัวหินกลับชุมพรพอดี วันนี้จังหวะดีมาก ที่ได้มาดูครับ <coughs> โอกาสที่จะผมมาตรงนี้ <coughs> มันน้อยเหลือเกิน ครับตอนนี้เจ้าคีฮะก็กำลังมาแล้วครับ น่าจะเห็นไฟกันแล้ว ครับมาแล้วครับ นี่ครับคีฮะเรามาแล้ว กับผู้โดยสารน่าจะเยอะครับวันนี้
มาขบวนแล้ว
มา986เมื่อวาน เอาพี่แต่ไปดิพี่ ครับวันนี้เราก็มาเห็นแล้วครับ รถคีฮะของเรา มาจอดอยู่ที่นี่แล้วครับ ครับเราก็มาดูอีกมุมหนึ่งครับ มุมนี้จะเห็นริ้วขบวนสวยๆ ที่สถานีสวนสนครับ เราก็จะเห็นริ้วขบวนสวยๆเลยวันนี้ แล้วก็เดินไปเดินมาครับมันก็ แบกทั้งกล้องใหญ่กล้องเล็ก นี่ครับให้ดูชัดๆเลย ครับวันนี้เราก็เห็นแล้วครับ ขบวนรถคีฮะ วันนี้ นะครับตอนนี้ผู้โดยสารก็ ขึ้นลงหมดแล้วครับ เดี๋ยวก็น่าจะเคลื่อนขบวน ไป ทิ้ง สิ่งปฏิกูลครับ ตอนนี้ก็ไปแล้ว ไกลแล้วครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูขบวน 43 แขวนห่วงกันครับ ไปแล้ว นี่ครับตอนนี้คิฮะเราก็กำลัง เดินทางเข้าสถานีสวนสนครับเพื่อเอารถมาเก็บ กลับมาแล้ว ครับวันนี้ก็ เป็นที่หอมปากหอมคอกันแล้วครับ ผมก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับร้อนมากวันนี้ วิ่งถ่ายดูเหงื่อเต็มหน้าเลยครับ นู่นครับ คิฮะเราก็จอดอยู่ตรงนู้นครับ คือเอารถจอดไว้ที่นี่ครับมันได้สอบถามมา แล้วก็เดี๋ยวพนักงานก็ไปพักที่หัวหิน แล้วก็ค่อยมา ทำกำกับพรุ่งนี้ครับเป็น 914 สำหรับผมวันนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ร้อนครับร้อน